สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับเดินทางมาหาช่างคม นะครับ พามารับชมนะครับ โค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ ไม่สังคมเน้นย้ำให้นะครับผม มาหาสังคมตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับอ่า เอานะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บรรยากาศบ้านเฮ้าฮ้อนแล้วท่านผู้ชม นะครับเบิ่งแสงแดด นะครับแดดจ้ามื้อนี้ นะครับ อาพอสร้างเพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ ตัวไหนนะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับงวดหาหนึ่งตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมามาตาเหล็กเด่นนะครับสามมาหลักร้อย นะครับท่านผู้ชมอ่า นี่แหละครับ เพิ่นมาอยู่อยู่นี่แหละท่านผู้ชมเอ่อเพิ่นมาทำงานอยู่นี่ นะครับ อู้ทางไหม ท่านผู้ชมพระเจ้าเฮ็ดเฮ็ดคู่เฮ็ดทาง นะครับ เอานะครับจังเขาไปฟังน้ำกันนะครับผม เอาสวัสดีพ่อสร้าง
ครับ สวัสดีครับผม
อ่า
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
พ่อสร้างเพิ่นกะ อยู่นี่ประจำเลยบอกพ่อสร้าง
ครับ
แกจะได้มาหาพ่อสร้างอยู่นี่ประจำละ
ครับ มาต้องเป็นช่วงเที่ยง
อ่า
แล้วก็ยามมื้อเช้าก็ ยามมื้อแลงก็ สี่โมงเกียเงียมันนะ
อ๋อ พ่อสร้างจะว่างช่วงใดเวลาใด
โอ้
เที่ยงนี่คือ
ช่วงเที่ยง
นี่ล่ะช่วง
ช่วงหาโมงนี่
ห้าโมง
พัก
เออ
ขึ้นไป
กินข้าว
โอ
ถ้าสิมา
้
ป๊าด
สองโมงนี่ก็ปัดกวาดเตรียมให้อาหาร
อ๋อ อืมเฮีย
อืม
เออสี่โมงก็
เพิ่นอยู่ฟาร์มท่านผู้ชม
ลงน้ำ ห้าโมง อืม
อืม
ป๊าดแต่ ผ ผัดมาทำงานเกษตรนี่ รู้สึกว่าพ่อจะผอมลงเนาะ
ว่าแต่ผอมแล้วหุ่น
เนาะ
หุ่นเพี้ยวขึ้นบ่
เพรียวขึ้นแล้ว
เพรียวขึ้นเนาะ
เออ
เออ
เอาว่าสร้างเพิ่นเพิ่นไม่เห็น
มัน บ่ค่อยอันนี้เดะ
หนักก่อสร้างอีก
อืม
เออบ่มันกลางคืนหมาเห่ามันก็ต้องได้
ลูกเบิง
เบิ่ง
ลุกเบิ่งอืม
อืมลูกเบิงอืม นะครับ
โอ้ เนาะ
เอานะครับเพราะว่าพอสร้างเพิ่นก็ทำงานอยู่นี่ละ
ครับผม ครับผม
บ้านนี้บ่ได้ไปรับเหมาน้ำเพิ่นแล้วบ่บ้านนี้
มันงานมันก็บ่ค่อยมีไป
งานบ่ค่อยมีช่วงนี้
ครับไปแล้วก็
อืม
มีแต่นัดไกลๆพู้น
เออมันอยู่ไกล
ครับบ่
เมื่อวาน
ไปมื้อวานก็พู้นนัดมิถุนาอีกเจ้าหนึ่ง
ไปอยู่เนาะอืม
ไปอีกเจ้าหนึ่งก็นัดพู้น
อ่า
แล้วมันมีแต่
เมื่อวานไปพอพระสังสังเสอยู่เมื่อวานเนี่ย
อยู่อยู่ไสครับ
<laughs> อยู่นะ
โอ้ยกูบ่นัง
ตลาด
เออเออ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอั่นนี่ตั่ว
หาลอตเตอรี่
เออ
เออ เอานะครับท่านผู้ชม
ครับ
ไกลมือเลยเด้
ครับผม
นะครับไม่พอสร้าง เน้นพอสร้างย้ำให้คุยกันก่อนพ่อไอ้พอพอสร้างได้
อืม
เซาเมื่อย
เศร้าเมื่อย เงี้ย
บ่ถ้ามามื้อ
หัวก็ออกจากคอกมาหม้องหนึ่ง
ถ้ามามื้อวานนี่
เออ เออ
สิเห็นเลขในมือผมเลย
บ่เลขขึ้นอยู่มือบ่
โอ้
เลขศูนย์นี่แหล้วม่นมงกงเลย
โอ้
อยู่นิ้วนี่แหมนี่นี่อยู่นิ้ว
เลขเลขเลขขึ้นอยู่มือ
ครับเลขศูนย์
เลขศูนย์ขึ้นเลขขึ้นเลขศูนย์เห็นมันมันขึ้นอยู่นิ้วไหนพอสร้าง
นิ้วนี่แหม
ขึ้นอยู่นิ้วนี่
ครับ
เป็นเลขศูนย์
เป็นเลขศูนย์
ม่นมึงกึ่งเลยบ่
ครับ
โอ้
บาดนี้มันก็มีจุดอยู่สองจุดบาด
อ่า
อืม แต่ผมว่าถ้าผมสิอันนี้ผมก็ศูนย์หนึ่งหาผมว่า
ศูนย์หนึ่งห้า
อืม
อืม
เอากะเข้ากับชุดที่ เอานอน นอนอยู่นี่บ่ฝันดีบ่พอสร้าง
บ่ครับภูมิภูมิภูมิเพิ่นจั่งใดบุ
บ่ฝัน ท่านได้ขอเพิ่นบ่หรือจังใด
มิด บ่ขอครับ เพราะว่าผมคำนวณแล้วผมบ่ขอ
บ่ขอบ่
ครับ
แล้วแต่เพิ่นคันเพิ่นสิมาให้เพิ่นก็จะมามาเข้าฝัน
แล้วแต่เพิ่น ครับ ครับ
บ่ได้ขอ
อืม
อืม
เพราะว่าไอ้มันนิ้วนี่แหมมันเป็นเลขศูนย์แล้วบัดนี้บัดนี้ก็หนึ่งแม่นบ่
อ่า เลขศูนย์ อ่า
นี่ก็หามันห้านิ้วนี่
อ่ามือหา
อ
เออื
ม
ศูนย์อันนี้นิ้วนี่บัดนี้โป้ซี่เออ
นิ้วเป็นหนึ่ง อ่า
ผมศูนย์นี่เลขศูนย์นี่งามอีหลี
อ่า
อือหรือมันสิมาตัวนี้บ่ถ้าได้เดียวนี่นี่นี่ศูนย์หนึ่งหกตัวรองนี่บ่
อื ม เอานี่ท่านผู้ชม
อืม
นะครับที่พอสร้างบนให้ตองวด อืม
ครับผม
บ่มีเลขฝันงวดเนี่ย
บ่ครับ
อ่า
บ่ฝันไหม
มีแต่ไอ้เลขขึ้นอยู่นิ้ว
ครับเลขศูนย์มุ่นมงครึ่งเลย
อืม อืม
ผมว่าสิถ่ายรูปเบิ่งไว้อยู่ก็ถ่ายบ่เป็น
อืมเลขศูนย์ขึ้นอยู่นิ้ว
อืม
ครับนิ้วนี่เลยครับนี่
โอ
มุ่นมึงครึ่งบานนี้ผมก็นี่ศูนย์นี่หนึ่งนี่หาผมว่า
้ อืม คือศูนย์นิ้วนี้นิ้วสี่นี่หนึ่ง
อะไร อืม ครับ
มือนี่ห้า
ครับครับห้านิ้ว
เลยศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งห้าก็ตรงกับชุดที่สังคมให้
ครับผม ครับ
อืม
นี่ใส่ศูนย์หนึ่งหานี่บ่
ตาที่สังคมให้คือมีแปดสองห้า
ครับ
นะแปดสองห้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งหก
ครับ
อ่า ยังเด่นตัวเก่าบ่พอสั่ง
ตัวเก่าล่ะครับผม
อ่า
แต่ที่เพิ่มก็ที่เพิ่มแต่ศูนย์หนึ่งห้านี่แหละ
อืมเอาให้พอสั่ง
เลขสามตัวนี่
ให้พอสั่งเขียนให้ท่านผู้ชมสามตัว
อืม ใกล้กันกับตัวนี้รถ
อ่า
อืม
โอ้เห็นขึ้นอยู่มือ
ครับ
วงวงไอ้ วงชัดเลยวะ
ว้ายจังสีเลยเหรอครับ
อืม
แต่ว่ามันบ่แม่นปากอันแดง มันเป็นเขียวๆคือ
อืม อืม
สอมีขีด
อืมเหนียวครับเน้นบ่ครับผม
เน้นเลยตัวนี้
อ่า
มัก
ตัวเน้นมีเปลี่ยนแปลงบ่พอสั่ง
บ่ครับบ่เคยเปลี่ยน
อืม
แม่นมักกะจีแล้วหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่แหล้วสามอันอ้ายนี่
อืม สามไอ้นี่
อืมมา
เอาตัว
ใส่หนึ่งเจ็ดอีกจักตัวก็ได้
อ่า
ขามันมาล่าง สู่กับสัญจรล่องมือ
แต่ว่าสองเจ็ดนี่ดังแล้วสั่งพอสั่งพอ
ครับ
พอสร้างนี่ให้ตั้งแต่ตองวดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับผม
เออพอสร้างนี่ให้ตั้งแต่ตองวด
ครับ
อืม
อันนี้คือขึ้นอยู่นิ้วมือผมนี่
ครับ
ศูนย์หนึ่งห้านี่
อ่าถ้าเห็นชัดๆคือเลขศูนย์
ครับศูนย์นี่ชัด
ชัดเลย
ครับผม
อืม เลขเอานิ้วนี่เป็นหนึ่ง
นิ้วนี่หนึ่ง
มือ
นี่ก็ห้านิ้ว
อ่าศูนย์หนึ่งห้า
อืม
หนึ่งห้าก็ตรงกับชุดที่ให้
ครับ
อ่า อืม
ตรงกับที่ไอ้คำนวณ
ครับ อืม
แต่ผมมักนี่มักหลักหนึ่งเดียวนี่
อืม
บอกง่าย
เอาแต่ว่าขึ้นเน้นสองพอสร้างให้ตรงวด
มันมาตามมันส้นเด้
อ่า
มันส้นที่สองหลายอัน
ส่วนที่สองหลายก็เลยเด่นสอง
หลายกว่าหนึ่งครับผม
อืม แต่ว่าถ่ายมักอันนี้คือมักหนึ่ง
มักหนึ่ง
อืม
ว่าง่ายหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดกับสองห้า
อ่า
ถ้าที่จัด
อืม
อันนี้
หนึ่งหนึ่งหก
ครับ แต่ผมไปหาอันนี้ก็บ่มีหรอกลอตเตอรี่
บ่มีแล้ว
ผมว่าจะไปหาสองเจ็ดลองมึง
เมื่อวานได้ได้อยู่
อืม
ชุดสิบใบท่านผู้ชมสองเจ็ด
ครับ ผมไปปั๊มน้ำมันมื้อนั้นก็บ่มี
อ่า
เลยว่าอ้าวดังมาจังไดอ
หีนึ่งห้าเพราะว่าเมื่อวานไปหาพี่สาวพี่สาวฝัน
ก
ฝันว่าไอ้เด็กน้อย เอากระดาษให้ตัวเลขเก้าเจ็ดสอง
อืม
เมื่อวาน
ครับผม
แวะไปก็เลยเห็นเก้าสองเจ็ดท่านผู้ชม
ผมว่าตัวนี้
เก้าสองเจ็ดก็เลยได้เป็นชุด
ผมว่าตัวนี้เด้สิดังกว่าตัวนี้บ่แม่นตัวสองห้า
อืม
แต่เขตผมนี่สองห้าดัง
สองหาดัง
ครับผม
อืมตาฐานเน้นเน้นสามคู่นี่
ครับ เน้นหนึ่งเจ็ดนำ
อ่า เอาท่านผู้ชม
ครับ
พอสร้างย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยชุด
ไอ้วิ่งหนึ่งกับสองแต่ผมมักที่สอง
ครับ ครับ
เพราะว่ามันส้นกัน
ครับ
หนึ่งนี่ส้นกันหน่อย
สองนี่ชนกันหลาย
สองนี่ส้นกันหลาย
ครับ
ก็เลยจับให้ตัวดินสองหาปฏิไม่ขีดสองเจ็ดก็หักหนึ่งก็เลย
เต็มชุดมีหลักหนึ่ง
ครับหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
สองหาสองหกสองเจ็ด
ครับ
สามตัวก็มีแปดสองห้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งหกอันนี้เลข
เลขฝัน
ขึ้น
เอ้ยเลขตัวเลขขึ้นอยู่มือ
ขึ้นอยู่ในมือครับ
อ่า
เห็นเลขศูนย์นี่งามหนึ่งผมก็ตีเป็นนิ้วผมละ
อืม
หากันนะหานิ้วผมละ
อ่า อันนี้พอสร้างเพิ่นว่าเห็นศูนย์ขึ้นอยู่นิ้วมือ
ครับ
ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขขึ้นอยู่นิ้วมือ แล้วก็นิ้วเป็นหนึ่งมือเป็นห้า
ครับ ครับผม
ก็เลยมักศูนย์หนึ่งห้าก็ตรงกับชุดที่พอสร้างลงให้
ครับผม
นะครับสามตัวเน้นแปดสองห้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งหกนี่ตัวร่องผู้ใดมักชุดนี่
ตัวร่อง ครับผม
ตัวนี้ก็ตัวเน้นให้กันศูนย์หนึ่งห้านี่ที่เห็นเนี่ย
ครับ เห็นอยู่ในนิ้วมือเลย
นะครับ หลักหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพอสร้างเพิ่นเน้นหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดหลักสองสองห้าสองหกสองเจ็ดเน้นที่สองห้า
ครับผม ครับผม
อ่าเอา
แต่ว่าที่เน้นถือ โตหรือบ่ถูกโต
อ่า
มื้ออื่นเดี๋ยวก็รู้ครับ
อ่า ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อหาได้โชคได้หมาน
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่างวดนั้นพอสร้างให้หาหนึ่งสี่หนึ่งกับหาหนึ่งนะครับงวดที่ออกหาหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็มาหาหนึ่งตรงๆงวดที่ผ่านมาบ่เข่าท่านผู้ชมจับคู่ไม่เข้าสามไปลักร้อยนะครับสูตรคำนวณนะครับเป็นแนวทางนะครับมีเข่ามีงวดเข่างวดบ่เข่าท่านผู้ชมนะครับ
ครับ มีแต่
ครับ
มีแต่สามกับเจ็ด
มีแต่สามเออ
บัดนี้เจ็ดมันผัดมาอีกตัวหนึ่ง
เออพอสร้างจับให้สามเจ็ดเนาะ
ครับผม
มันออกสามเจ็ดเจ็ด
ครับผม
อู้
เกือบ
บรรบรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนนี่พอสร้างบรรยากาศมื้อนี้
โอ้ฮ้อน ครับมื้อนี้ว่า
เริ่มร้อนเข้าไปคุมื้อคุมื้อแล้ว
อืม
อ่าบาดนี้สิพายุโซนร้อนได้บัดนี้
อ่ายามช่วงบ่ายสิกะปล่อยบ่บาดนี้พอสร้าง
บ่ได้ปล่อยแล้วครับบัด
บ่ได้ปล่อยบ่เอาเข้าแล้วแล้ว
แล้วแล้วครับ รอแต่เกียร์เงีย
โอ
เอ้า มันจะบ่ร้อนบ่
้
โอ้ยฮ้อนสร้างมันแล้ว
ได้ฉีดน้ำใส่หลังคาบ่พ่อ
บ่
พอสร้างเพิ่นก็อยู่นี่ประจำนะครับ
อืม
บ่สีดบ่หยังแล้ว
พอสร้างอ่า
แต่เอาลงให้ก็ยากแล้ว
อืม แต่ว่าบ่ฝัน
<laughs> บ่
อ่าบ่ฝันอ่าท่านผู้ชม
ครับผม
มื้อนี้ก็
บ่ฝัน
มาหาพอสร้างมาให้เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้นะครับ
ว่ามื้อวันศีลใหญ่สิฝันก็บ่ฝันมิดซีรี
เออ เอออืม
แต่แต่เก่ามานอนอยู่ทุ่งจั่งซี้ฮ้วย
เพราะมันบ่เป็นตาฝันดอกพ่อ มันอยู่ใกล้ทาง
แม่น
รถก็วุ่นวั่นวุ่นวั่นอยู่เนาะ
อันนี้บ่เดะนี่เสียงโรงงานหยังเดะ
มันยังบ่สนิทปานใด
อ่า เอ้า
จักหน่อยนี่ล่ะ
ถามพอสร้างนะ
ครับ
อ่าสูตรพอสร้างบ่มีเก่าบ่งวดเนี่ย
เก้าบ่มีครับ
เก่าบ่มี
ครับ
โอ้สัญจรของพอสร้างคือบ่มีเก่าเนาะงวดนี่
บ่มีครับ
เออ
เก้าบ่มี ถ้ามีก็ติดมาแล้ว
อืม อ่าเอามาคักๆตัวใดพอสร้าง
สิบหกกับไอ้สิบเจ็ดนี่แหละครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ตัวมาคักๆคือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
มาคักๆ
อืมอืมหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพอสร้างบอก
ครับผม ช่วงแรกนี่ก็สิไปจัดแล้ว
อ่าหาลอตเตอรี่เห็นบ่เออ
ครับผม
พอสร้าง
บ่มีลอตเตอรี่ก็หายาก
<laughs> มีเด้ครับหนึ่งยังเห็นอยู่เด้พอสร้าง
อือ ฮะ
ยังเห็นอยู่เด้
จักผมไปปั๊มนี่บ่ค่อยเห็น
อืมหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดดิ
ครับ
ถ้าเน้นคักๆนะ
ครับผม
โอ
สอง้แผงอยู่ปั๊มนี่บ่มี
อืมเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
ครับผม
นะครับอ่าอันนี้เป็นเลขที่พอสร้างเห็นเลขศูนย์
ครับผม
ขึ้นอยู่นิ้วมือ
ครับ
อืมโอ้
นี่แหละวงของแง่งอยู่นี่โลดแล้ว
อืม ครับ
ศูนย์เมืองเกิ้งเลย
จะบ่มาศูนย์บ่พอสร้าง
จ้างว่าอยู่นี่
จะบ่มาศูนย์หาอีกบ่
ว่าถ้าศูนย์ก็ตัดศูนย์นี่แหล้วนี่
อ่าศูนย์หาถ้ามาศูนย์กับศูนย์หานี่ศูนย์หกนี่
ผมว่า อืม
ศูนย์เก้าเบ้าเท่าอีกบ่พอสร้าง
อาจจะ
<laughs>
ถ้าศูนย์เก้ากับบ่าวเฒ่าก็ได้เฮโลดแล้ว
เอานะครับขอบคุณประสังท่านผู้ชม
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
นะครับให้โชคให้มานนะครับผมเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
โชค